ช่วงนี้สนับสนุนโดย Redmoss
ถ้าเกิดว่าเราอยากหายเราก็ต้องหลีกเลี่ยงจากตรงนั้นเพราะมันเป็นสาเหตุ
ค่ะ ต้องหลีกเลี่ยงจากไอ้ผ้านั่นแหละ
ใช
ก็เหมือ่นต้องออกจากงานอ่ะ
ก็หมายความว่าก็คือต้องลาออกจากงานที่เราทำเลย
ใช่
ใช่
Club rocker, flow rider, Ina.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Ping ค่ะ เป็นรายการที่ต้องบอกนะคะว่าคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วเนี่ยคุณจะได้รับทั้งสาระทั้งเรื่องสุขภาพและความสวยความงามนั่นเองค่ะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่ามองข้ามเด็ดขาด หลายคนบอกว่ายังไม่เป็นโรคอะไรเลย ก็ยังไม่ต้องรักษาก็ได้ จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้โรคถามหาค่ะ ป้องกันก่อนเลยนะคะ หาด่านปราการป้องกันที่สำคัญก่อนเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการเราเองนะคะ ก็ได้รับเกียรติด้วยนะคะ จากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชายค่ะ ที่จะมาเป็นผู้ร่วมดำเนินรายการด้วยนะคะ ขอต้อนรับนะคะ คุณเจี๊ยบพัชราพรศรีแก้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้อง
มาพร้อมกับความสวยและสิ่งดีๆ
ใช่ค่ะ
สิ่งดีๆวันนี้นำเสนออะไรคะพี่เจี๊ยบคะ
ก็คือสตาร์ซันชายเนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัว
ค่ะ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีคุณภาพหมดเลยน้องป้อง
ค่ะ
แต่วันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของเลสมอส
นี
ซึ่งเป็น่สินค้าที่
กระแสมาแรงมาก
กระแสมาแรงแล้วก็หลายๆท่านได้เอาไปทานแล้วประทับใจ
กลับมาซื้อซ้ำอีกรอบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เห็นบอกเปิดตัวเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองกระแสมาแบบแรงมากโอ้โหยอดขายดีมากเลย
ยอดขายดีขายดีมากตอนนี้ จ้ะ
นะคะเพราะว่าหลายคนช่วยเรื่องของสุขภาพจริงๆ
ใช
อ่ย่างแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครคะพี่เจี๊ยบคะ
น้อง สิริวิมล
ค่ะ
ซึ่งทำงานอยู่ในลักษณะของโรงงานเย็บผ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ เจอฝุ่นเจอมลพิษ
แล้วทีนี้เจอฝุ่น หลายๆอย่างก็เกิดเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาน้องป้อง
นี่ไง
จ้ะ
ไอ้ตุ่มเติมอะไรขึ้นเต็มหน้าเป็นผู้หญิงนะ จะมามีตุ่มมันก็ไม่สบายใจไม่มั่นใจอีกแต่เขามีวิธีอย่างไรนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
เขารักษาตัวเองอย่างไร และตอนนี้เธอสวยขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปพบกับเขาดีกว่านะคะ ต้อนรับเลยนะคะ ทั้งสองท่านเลยค่ะ คุณสิริวิมลอาจคงหานนะคะ แล้วก็คุณดนัยทัศน์ดอนสายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาสองท่านเลย
อาจารย์ ค่ะ
ผู้ที่เจอกับประสบการณ์เองโดยตรง
ใช
แล้วก็ผู้ที่แนะนำนั่นเอง
่ ใช่ค่ะ
นะคะ ขออนุญาตย้อนถามก่อนเลยดีกว่านะคะ ถึงผู้ที่แนะนำไปรู้จักกันได้ยังไงคะ
ก็คือผมออกสื่อทีวีนะครับตอนนั้นก็
ค่ะ
อืม
เน้นสินค้าผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าคาราพัท
ค่ะ อ่า
แล้วเขาสนใจคาราพัทก็เลยสั่งซื้อคาราพัทมา
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นคนที่ service ลูกค้าโดยที่ว่าถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลผมจะวิ่งส่งด้วยตัวเอง
อ
อ๋
นะครับ
ืมอาจารย์ขยันมาก
อ
เว
น้องป้อง
อืม
ลาวิ่งส่งด้วยตัวเองแล้วมันดีอย่างตรงที่ได้เจอลูกค้าพอเจอลูกค้าแล้วเราสามารถเห็นว่าลูกค้าหน้าตาเป็นยังไงบกพร่องตรงไหน
ค่ะ
อ่
บ้างเราก็แนะ
ค่ะ
า
นำแทนที่จะสั่งคาราพัทไปตัวเดียวผมก็แนะนำเรดมอสคู่ไปด้วยเ
ค่ะ
อื
ค่ะ
พราะผิวหน้าเขาแห้งมากนะครับ
ม
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เห็นว่าริ้วรอยบนใบหน้ามันพูดง่ายๆมันเหมือนกับมีฝ้ากระอะไร
อ๋อ คือว่าดูแก่กว่าวัย
อืม
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ถามเรื่องสุขภาพเขา
อืม
แต่มารู้ตอนช่วงหลังว่าสุขภาพเขาไม่ดีด้วย
อื
แล้วก็
อืม
ม
ในช่วงแรกผมก็จัดโปรโมชั่นไปคือยอมที่จะ ขายเรดมอสในราคาที่ยำกับคาร่า
อื
นะครับ
ม มีจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย
คือมันออกมาใหม่ๆนะครับเป็นโปรโมชั่นในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ลองทานดูก่อน
ครับผม
อ๋อแล้วตัวเราเองล่ะคะ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยมาเริ่มรู้จักกับอาจารย์บรรจงเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยพอเราดูทีวีเราเชื่อเลยไหมคะ เพราะว่าเห็นอาจารย์บรรจงในทีวีใช่ไหมคะค่ะ
ก็ ค่ะ ก็ยังไม่เชื่อค่ะ ก็
ค่ะ
เริ่มแรกก็รู้จักคาราพัทคือจากการบอกต่อของเพื่อนนะคะ
ค่ะ
คือปากต่อปาก
อืม
ค่ะ
สินค้าดีก็มีคนแนะนำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเห็นเบอร์ที่ทางช่องปริ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยโทรเข้าหาอาจารย์บรรจง
ค่ะ
แล้วพอซื้อ คาราพัทก่อน
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยแนะนำตัวเรดมอสมาค่ะ
ค่ะ
พอกินเรดมอสไป สักประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
ค่ะ
ผื่นที่เคยขึ้นที่หน้าก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงว่าตอนแรกเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อืม
คือทำงานโรงงานนะคะทำงานเย็บผ้าอยู่กับหน้างานฝุ่นเยอะมาก
ค่ะ อืม
ทำมาตั้งแต่ปี 48 ค่ะ คือมันสะสมทุกวันทุกวันทำให้ร่างกายเราอะภูมิต้านทานในร่างกายเรามันหมดไปเองเหมือนกับต้องต่อสู้กับฝุ่นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รักษาอยู่ประมาณ2ปีค่ะ คุณหมอบอกเป็นผิวหนังอักเสบ
ค่ะ อืม
คุณหมอก็ให้ยาแบบยาแก้เป็นสเตียรอยด์อะค่ะ ทาได้3-7วันเนี้ยค่ะ
ที่ว่าอักเสบเนี่ยมันขนาดไหนคะที่ใบหน้าเรา
คันแดงเป็นผื่นค่ะ
ทั้งหน้าเลยเหรอะคะ
อืม
มันจะขึ้นบางทีมันก็จะขึ้นตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีจะขึ้นใต้ตา
อืม
ริมฝีปาก ปากนี่จะทาลิปสติกไม่ได้แพ้ทุกยี่ห้อเลย
เพราะน้องเขาอยู่ กับผ้ากับใยผ้าตลอดไง
ใช่ค่ะ
อ๋อพอเปิดที่ว่าผ้าเป็นม้วนๆเปิดมานี่ฝุ่นโอ้โหเต็มเลย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
ทุกคนต้องเจอหมดแหละถ้าอยู่โรงงานเย็บผ้านะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเขาก็แนะนำนะคะว่าสาเหตุที่เราแพ้คือแพ้ฝุ่นผ้า
อ่า
เราต้องตัดสินใจคือ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราอยากหาย
ค่ะ
เราก็ต้องหลีกเลี่ยงจากตรงนั้นเพราะมันเป็นสาเหตุ
ต้องหลีกเลี่ยงจากไอ้ผ้านั่นแหละ
ใช
ก็เหมือ่นต้องออกจากงานอ่ะ
ก็หมายความว่าก็คือต้องลาออกจากงานที่เราทำเลย
ใช่แล้วเราทำตรงนี้มาเป็น10ปีอะค่ะ
ใช่
โอ้โห
ทั้งประสบการณ์ทั้งโบนัสทั้งอายุงานอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็อยู่ในระดับที่ว่าโบนัสมันก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องถ้าเราอยากจะหายเราต้องออกจากตรงนี้เราก็เสียดายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันแบบว่า พอได้มาลองตัวเนี้ยค่ะ
Red Moss
ใช่ค่ะอยู่ดีผื่นที่หน้าก็หายไปเลยค่ะยังตกใจเลยค่ะว่าเอ้า
อ่า
ทำไมอ่ะเรารักษามาต้อง2 ปี
สองปีนี้หมดเงิน
หาหมอก็แล้ว
ใช่
เยอะไหม
อืม
ค่ะ
หมดเงินเยอะไหม
ทาทาอันนี้ไม่หายแล้วก็ย้ายไปเจ้านี้
อืม
เจ้านี้ไม่หายแล้วก็คือสถานเสริมความงามไปมาหมดแล้ว
คือ ลองมาหมด
ใช
อ๋อค่ะ
แล้ว
่
อ๋อ
คือลองมาหลายที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาลองตัวนี้ก็ประมาณ2 เดือนเศษๆนะครับ
อ่าหมดไปกี่กล่องอะคะ
ค่ะ อืม
อ่าประมาณ4 ถึง 6กล่องเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ4-6กล่องปรากฏว่าไอ้ผื่นต่างๆที่เป็นรอยแดง
ใช่
มันค่อยๆหายไป
ใช่ค่ะ
จนตอนนี้คือไม่มีเลย
อืม
ไม่มี แล้วลิปสติกเราก็กลับมาทาได้เหมือนเดิม
อ๋อตอนแรกคือว่ามันแห้งจนทานไม่ได้เลยอะ
มันลอกออกมาเป็นแบบแผ่นๆเลยค่ะเพราะว่า
อืม
เหมือนเป็นรอยดำเลยอะค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเป็นจากภูมิแพ้นี่แหละ
อืม
คือเดี๋ยวก็แพ้ตรงนู้นแพ้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรักษาไม่หาย
อืม อืม
ต้องหลีกเลี่ยงฝุ่นพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเห็นบอกว่าพี่เจี๊ยบค่ะRed Moss เองเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยโอ้โห Red Moss เนี่ยโดยตรงเลย
ใช่
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
อย่างเหมือนพี่ก็เป็น
ค่ะ
ปกติเนี่ยจะทานยาแก้อักเสบอะไรพวกเนี้ยจะไม่ได้
ค่ะ
จะขึ้นเป็นผื่นแดงตามตัวหมด
อืม
แต่พอพี่ทานตัวเรดมอสได้ประมาณ5-6 เดือนแล้วตอนนี้วันละ4
ค่ะ
เม็ดหรือ6 เม็ดนะตอนนี้
ค่ะ
อ่า พี่กลับไปทานพวกยาแก้อักเสบบางทีเป็นแผลอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เราก็ ทานเข้าไปยาแก้อักเสบมันก็จะช่วยเราไม่เป็นตุ่มเป็นแผลผื่นแดง
ก็คือทานยาแก้อักเสบได้ตามปกติเลยไอ้พวกผลข้างเคียงที่ว่าเป็นตุ่มเป็นผื่นแดงก็หายไป
ใช่ ใช่
อ๋อ
เหมือนกับว่ามันเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายอะน้องป้อง
อ๋อค่ะ
อ่า ร่างกายเราแข็งแรงเราต่อต้านกับอาการแพ้ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
แล้วนี้เราทานวันละกี่เม็ดยังไงบ้างคะ
ก็เช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ดอะค่ะ
วันละ4เม็ด
วันละ4 เม็ด
นี่ไง
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ระบบภูมิแพ้แพ้บางคนได้แพ้หลายอย่างนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศโอ้โหมันเปลี่ยนไปตลอดเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเนาะบางทีเนี่ยมันมีมลพิษมลภาวะอยู่รอบตัวเราไปหมด
ใช่ เยอะแยะมากมาย
บางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้บางคนแพ้อาหารแพ้ยาแพ้เกสรดอกไม้มันภูมิแพ้มันแพ้กันไปหมดเลยอะค่ะแต่วันนี้มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสูตรลับเฉพาะของ
ใช่
Star Sunshine เลยนะคะ Red Moss ที่จะช่วยเรื่องของปัญหาภูมิแพ้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่สำคัญราคาเนี่ยประหยัดมาก
ประหยัดมาก
เท่าไหร่ยังไงคะพี่เจี๊ยบคะ
กล่องหนึ่ง 850 บาทน้องป้องแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้ด้วย
ค่ะ ยังไงคะโปรโมชั่น
ก็คือซื้อ 4 กล่องในราคา3,400 บาท
3,400 บาท
แถมฟรีอีกหนึ่งกล่อง
แถมฟรีทันที1กล่องเท่ากับว่า5กล่อง 3,400 บาท
ค่ะ
โอ้โหคุ้มมาก
คุ้มมาก
คือถ้าพูดถึงคุณสมบัติขนาดเนี้ยโหอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี2-3 พันอะ
ๆเนี่ยอย่างเหมือนน้องเนี่ย
ค่ะ
น้องบอกว่ารักษามาประมาณ2-3 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ดีขึ้น
หมดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ใช่แต่พอทานตัวเรดมอสไปประมาณ4-5 กล่อง
ค่ะ
น้องเขาเป็นปกติ
คือเรียกได้ว่า1 โปรแกรมมา1เซตอะยังไงก็ต้องเห็นผล
อ่า ใช่ ใช่
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามก็ต้องเห็น
สี่แถมหนึ่งอ่ะ
อ้อ
สี่แถมหนึ่งอ่ะคุณซื้อไปเลย
นี่ไง
รับรองได้เลยค่ะ
ที่สำคัญตอนนี้กระแสมาแรงมากแรงไม่แรงเดี๋ยวถามอาจารย์บรรจงเป็นไงคะ
ใช่
กระแสมาแรงเลยไหมคะช่วงนี้ Redmoss
ก็คือตอนนี้เรดมอสใครก็ตามที่ซื้อเรดมอสไป ถ้าซื้อไปกล่องเดียวไม่แน่ใจ แต่ถ้าซื้อ2กล่องกลับมาซื้อหมดทุกรายครับ
นี่ไง
ค่ะอย่างเหมือนน้องเนี่ยพอทานดีแล้วน้องก็เป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เอาสิ่งดีๆไปบอกต่ออีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้แนะนำเพื่อนมากิน
อืม อ่า
ด้วยกัน
ก็ได้ธุรกิจเกิดขึ้น
ค่ะ
จากที่เราเคยทำงานโรงงาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเป็นนักธุรกิจ
นี่ไง
มีเงินแสนเงินล้านกับสตาร์ซันชายได
โอ้โห
้ ง่ายๆไม่ยาก
เรียกได้ว่าความฝันเป็นจริงได้ที่นี่ Star Sunshine นะคะของดีราคาประหยัดด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีการการันตี ไม่มีการซื้อซ้ำอย่างแน่นอน
ใช่ใช่
นะคะ แสดงว่าสินค้าต้องดีจริงที่สำคัญราคาประหยัดสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบๆเลยนะคะ ใครที่สนใจติดต่ออยากจะเป็นตัวแทนก็ดี หรือว่าอยากจะลองทานดูก่อนก็ดีเนี่ยรีบโทรเข้ามาเลยเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเต็มอิ่มมากๆนะคะ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Club Rocker,
สวัสดีครับ
Flow Rider, Ena.
She's moving like.